ละครสั้น FC เรื่องเน็ตไอดอลกับคุณแม่ใจร้าย น้ำผึ้ง เด็กสาวอายุ 17 เธอเรียนอยู่ชั้นม.5 ตอนนี้เธอได้เป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง เพราะว่าเธอทั้งขยัน น่ารัก เธอทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ วันนี้น้ำผึ้งมีกระเป๋าสวยๆ มาให้ทุกคนดูนะคะ ใบนี้ราคา 2,500 แต่ไม่ขายค่ะ น้ำผึ้งจะขายแค่ราคา 599 บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ F มาเลยค่ะ ตอนนี้ที่ร้านของเราเหลือแค่ 2 รุ่นเท่านั้นนะคะ ช้าอดหมดนะคะ ด้วยความสดใสน่ารักของน้ำผึ้งทำให้เธอขายของดีมาก จนตอนนี้เธออาจจะกลายเป็นเศรษฐีน้อยๆก็ว่าได้ ว่ายังไงคะ ตอนนี้ของทุกอย่างใกล้จะหมดแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ถ้าไม่มีใครเอฟแล้ว น้ำผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเจอกับน้ำผึ้งใหม่ในครั้งหน้านะคะ ลองดูนะจ๊ะ ใครซื้อแล้วอย่าลืมโอนเงินให้น้ำผึ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูไปแล้วชีวิตของเธอดูเหมือนจะดูดี แต่อะไรก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น โอ้โห ล็อตนี้ได้เงินเกือบแสนแน่ ล็อตหน้าต้องลงให้เยอะกว่านี้ดีกว่า เพราะขายดีมาก ความฝันที่จะมีบ้านของฉัน ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสินะ ดีใจจังเลย โอ้โห ได้เงินตั้งเยอะเลยเหรอน้ำผึ้งวันนี้ ถ้ายังไงก้อนนี้แม่ขอแล้วกันนะ แม่จะเอาไปลงทุนกับเพื่อนน่ะ เกือบลืมไปเลย พรุ่งนี้ค่าบ้าน อย่าลืมจ่ายด้วยล่ะ ค่าน้ำค่าไฟ เข้าใจปะ แม่คะ งวดที่แล้ว แม่ก็เอาไปตั้งหลายแสนแล้ว ถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะมีบ้านของตัวเองล่ะคะ เฮ้ย อย่ามาพูดมาก เป็นลูกก็ต้องทำตามคำสั่ง เข้าใจปะ นี่ อีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้อย่าลืมล่ะ ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ จ่ายให้หมดด้วยนะ ถ้าไม่ได้เก็บเงินแบบนี้ เมื่อไหร่จะมีเงินเยอะๆ ซื้อบ้านสักที น้ำผึ้ง เธอจึงเริ่มทำงานหนักขึ้นทุกครั้ง เธอรับงานทุกอย่างที่จะทำให้เธอมีเงินเยอะๆ วันนี้เธอก็มาถ่ายโฆษณา1ชิ้น ได้ค่าตัวเยอะอยู่ นมดีมีประโยชน์ กินแล้วทุกคนจะได้สูงและสวยสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกินนมนะคะ หลังจากเสร็จงานนี้ เธอก็ไปต่องานนู้น และหลายๆงาน เธอไม่รู้สึกเบื่อ แถมเธอชอบอีกต่างหาก เพราะงานทุกงานล้วนแล้วแต่ได้เงิน เธอเป็นพนักงานต้อนรับร้านอาหารญี่ปุ่น เธอก็ทำได้ดี เฮ้ย เหลืออีกกี่งานนะวันนี้ ไม่เป็นไรหรอก เพื่อบ้านในฝันของเรา หลังจากทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นเสร็จ เธอก็มีหน้าที่ไปขายของที่ระลึกที่ศาลเจ้า
นี่ น้ำผึ้ง เธอขยันจริงๆเลยนะ วันวันหนึ่งเธอไม่คิดจะพักผ่อนบ้างเลยเหรอ แล้วนี่เธอไม่ไปเรียนหนังสือแล้วเหรอน้ำผึ้ง
ก็ไปบ้างไม่ไปบ้าง ช่วงนี้งานเยอะ ก็ต้องรับงานไว้ก่อน drop out นะจ้า
โอเค ดีมากน้ำผึ้งอ่ะ เดี๋ยวหมุนซ้ายนะ และก็หมุนขวาค้างอย่างนั้นก่อนค้างอย่างนั้นก่อน โอเค สวยมาก เฮ้ยน้ำผึ้ง ฉันว่าเธอผอมไปนะ ครั้งหน้า ขออวบกว่านี้หน่อยนะ เข้าใจปะ
ค่ะ ท่านี้ดีไหมคะ นี่นะคะ ท่านี้ โอเคไหมคะ
โอเค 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 จบงาน วันนี้เลิกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไปกลับบ้านได้
ขอบคุณมากนะคะพี่ก้อง ถ้างานหน้ามีอีก เรียกใช้น้ำผึ้งได้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ เดี๋ยวขอไปลากับเจ้าของโชว์รูมก่อนนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่เลือกหนูเป็นนางแบบในวันนี้ ถ้างานหน้ามีอีก เรียกใช้หนูได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้ำผึ้งเป็นเด็กน่ารัก และอีกอย่างเธอเรียกค่าตัวไม่แพง และงานที่เธอทำออกมาแต่ละชิ้น ก็มีคุณภาพทั้งนั้น เฮ้ย เหนื่อยจังเลย แม่อยู่บ้านหรือเปล่านะ หรือว่าจะไม่อยู่ แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ แม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ ไหน เอาตังค์มาดูสิ วันนี้ได้เงินเท่าไหร่ เอามาให้หมด แต่ว่า อะไร เงินแค่นี้ ให้ฉันไม่ได้เหรอ ฉันเป็นแม่ เข้าใจปะ แม่ จำเอาไว้ลึกๆ แม่ แม่ขอต้องได้ พรุ่งนี้แกก็ไปทำงานอีก แกก็มีเงิน แม่ล่ะ แม่ไม่ได้ทำงาน แม่จะเอาเงินที่ไหนใช้ เอาตังมาให้แม่เดี๋ยวนี้ นี่ค่ะแม่ ทำไมมันน้อยนักล่ะ วันหลังก็เรียกค่าตัวให้มันแพงๆหน่อยสิ ระดับแกแล้ว ได้เยอะกว่านี้แน่นอน ถ้าได้ความฉลาดของแม่ไปสักครึ่งหนึ่ง รับรอง แกไม่ต้องมาเหนื่อยอย่างนี้ รวยเละไปแล้ว เฮ้ย
มีลูกก็ไม่ได้ดั่งใจ ฉันไปข้างนอกก่อนนะ ข้าวหากินเอาเองแล้วกันล่ะ
แม่คะ อย่ากลับดึกนะคะ มันอันตรายค่ะ
ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก แกเถอะดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน ป่วยไข้มาจะไม่ได้งาน แถมจะไม่ได้เงินอีกต่างหาก
ถ้าเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ เราจะมีตังค์ซื้อบ้านเองนะ แม่ของน้ำผึ้ง ไม่เคยทำอาหารให้น้ำผึ้งกิน มีแต่นมที่แช่อยู่ในตู้เย็นเท่านั้น เพราะแม่น้ำผึ้งบอกว่า
กินเยอะมันก็อ้วน พออ้วนก็ไม่มีงาน กินแค่นั้นแหละดี ประหยัดด้วย เข้าใจไหมน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง เธอรักแม่ของเธอมาก เธอจึงยอมทุกอย่างตามที่แม่บอก พรุ่งนี้มีงานทั้งหมด 7 งานนี่นา โอ้โห คิวแน่นเอียดเลย รับต่อไม่ไหวแล้ว มีงานเข้ามาอีกงานนึงเหรอ โอ้โห ได้เงินเยอะด้วย แต่เวลาไม่พอเลย ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย แต่ก็เหนื่อยจัง เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน ถ้าไม่สบายขึ้นมา งานทั้งหมด ก็ทำไม่ได้ นอนก่อนดีกว่า วันนี้อาจจะเป็นวันแรกที่น้ำผึ้งได้นอนเร็ว เพราะปกติเธอทำงานแทบจะไม่มีเวลานอน มาแล้วเหรอคะ คุณตั๊กแตน โอ้โห ราศีคุณนายจับมากๆเลยนะคะพักนี้ ดูสิ ถือเงินเป็นฟ่อนเลย ลูกสาวดังใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ อยากได้ลูกสาวแบบคุณตั๊กแตนจังเลยค่ะ
อันนี้มันก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ พูดดี อยากกินอะไร กินเลยจ้า ฉันเลี้ยงเต็มที่
โอ้โห คุณนายตั๊กแตนใจดีที่สุดเลย
วันนี้ ขนมปังได้ชวนน้ำผึ้งไปบ้านใหม่ ขนมปังกับน้ำผึ้งสนิทกันมาก ทั้งสองคนเป็นเน็ตไอดอลเหมือนกัน อยากรู้จัง ว่าบ้านของขนมปัง จะสวยแค่ไหน ถึงแม้ว่าน้ำผึ้งจะทำงานได้แล้ว และมีเงินใช้ แต่เงิน แม่ก็ขอไปจนหมด เธอเหลือเก็บไม่มาก จึงไม่มีเงินที่จะไปซื้อรถ น้ำผึ้งจึงต้องใช้จักรยาน รถเมล์หรือไม่ก็รถแท็กซี่ ในการที่จะออกไปทำงาน ไปเรียน หรือไปหาเพื่อนๆ ถ้ามีรถก็คงจะดีกว่านี้สินะ รอรถเมล์แต่ละที นานมากเลย อยากไปเที่ยวทะเล โห ฝนตกอีกต่างหาก ดีนะเนี่ยป้ายรถเมล์ยังมีที่บังฝน ไม่อย่างนั้นคงจะเปียกแน่ๆ ต้องโทรไปบอกขนมปังซะหน่อย ว่าวันนี้อาจจะเข้าไปสายนิดนึง เพราะว่าฝนตกหนักมาก ฝนจ้า หยุดเร็วๆเถอะน่า หอ เสียเวลาจัง
นี่ก็ตั้งชั่วโมงกว่าแล้วอะ ทำไมน้ำผึ้งยังไม่มาอีก รถติด ฝนตก น่าจะเป็นแบบนั้นละน่ะ บอกว่าจะไปรับก็ไม่เอา เฮ้ย อยู่ไหนแล้วนะ เป็นห่วงนั้นเนี่ย
และแล้วน้ำผึ้งก็มาถึงบ้านขนมปัง เธอรู้สึกช็อก และตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่บ้านขนมปัง ทั้งสวยและน่าอยู่ โอ้โห บ้านสวยมากเลย นี่แหละ คือบ้านในฝันของฉัน ขนมปังอยู่ไหนกันนะ นั่นไงขนมปัง เธอเก่งจังเลยนะเนี่ย ขนมปังจ๊ะ คงจะไม่ได้ยิน ลองขอเรียกหน่อยดีกว่า
อ้าว มาแล้วเหรอน้ำผึ้ง รีบๆมาสิ ฝนตกหนักแล้ว เปียกหมดเลยเหรอ สงสารจังเลย แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะเปียกเป็นเพื่อนเธอเอง นี่ไง โอ้โห น้ำเย็นมากๆเลย ลงมาด้วยกันสิ น้ำผึ้ง
เล่นอะไรของเธอเนี่ยขนมปัง เปียกไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกน่านานๆที แม่จ๋า นี่เพื่อนหนูน้ำผึ้ง สวยใช่ไหมล่ะจ๊ะแม่
พาเพื่อนไปนั่งก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน
พ่อจ๋า นี่เพื่อนหนูจ้ะพ่อ ชื่อว่าน้ำผึ้งสุดสวยจ้ะพ่อ
สวัสดีนะคะคุณลุง นั่งเลยลูก ตามสบาย คิดว่าเป็นบ้านของตัวเองก็แล้วกันนะ ไม่ต้องเกรงใจ คนกันเองทั้งนั้น ขอบคุณค่ะ คุณลุง พ่อกับแม่ของเธอใจดีจังเลยนะขนมปัง
จ้า กินเยอะๆนะ นี่ อาหารสำหรับคนไดเอทอย่างพวกเรา กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน รับรอง ผิวสวยสุขภาพดี
ขอบใจมากนะจ๊ะขนมปัง ถ้าแม่ อยู่ทำอาหารแบบนี้ให้เรากินทุกวัน ก็คงจะดีหรอกเนาะ
ถ้ากินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างบนบ้านนะ ฉันจะอวดห้องนอนใหม่ของฉัน บ้านเนี้ย น้ำพักน้ำแรงของฉันเลยนะ ภูมิใจสุดๆไปเลยอะ
ขนมปัง เธอเก่งจังเลยเนาะ ดูสิ ซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโตได้
อย่างเธอ ฉันว่าก็ซื้อได้เหมือนกัน เนี่ย เก็บเงินแค่2 ปี ก็ซื้อได้แล้วนะ เออ จริงสิ ลืมบอกไปเลย หลังข้างๆขายด้วยนะ ฉันอยากให้เธอซื้อ และมาอยู่ด้วยกันจังเลย เขาจะไปต่างประเทศ มาซื้อสิ5 ล้านกว่า สวยใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอ สวยมากเลย แต่ว่า ฉันไม่มีตังค์นะสิ พอได้เงินมา แม่ก็เอาไปลงทุนทำนู่นทำนี่ ฉันก็เลยไม่มีน่ะ
อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้ายังไง เธอน่าจะเก็บเองก็ดีนะ เธอเป็นถึงเน็ตไอดอล รีวิวสินค้าครั้งหนึ่งก็ได้เป็นแสนแล้ว วันหนึ่งฉันเห็นเธอรีวิวเป็น10ตัว โอ้โห เดือนเดือนหนึ่งเธอน่าจะได้เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวฉันจะคุยกับแม่ดูอีกทีนึง ว่าฉันจะเก็บเงินเอง ทั้งสองคนคุยกันอย่างสนุกสนานถึงเรื่องราวการทำงาน การใช้ชีวิต และความเป็นอยู่
นี่ แม่ฉันทำแซนด์วิชมาให้ กินเยอะๆนะ เธอดูผอมไปมากเลย
ขอบใจจ้า อร่อยที่สุดในโลกเลยรู้ไหม เออ เดี๋ยวฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวดึก รถจะไม่มีน่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปส่ง กลับบ้านดีๆนะ อย่าลืมโทรหาฉันบ้างล่ะ เข้าใจไหม
ได้เลยจ้า ฉันไปก่อนนะ แล้วเจอกัน เดี๋ยวถึงบ้านโทรหานะ ฉันรักเธอที่สุดเลยขนมปัง เธอเป็นเพื่อนที่ดี ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยมีมา วันนี้ น้ำผึ้ง เธอดูจะมีความสุขเป็นพิเศษ เธอได้พักผ่อน เธอได้เจอเพื่อน รีบกลับบ้านดีกว่า ดึกแล้ว แม่อาจจะเป็นห่วงก็ได้ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น น้ำผึ้งถูกรถชน
เฮ้ย ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเย็นน้ำผึ้ง ถ้ากลับมาเมื่อไหร่จะตีให้เนื้อเขียวเลย วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงาน ขี้เกียจสันหลังยาวจริงๆ และนี่ใครโทรมาอีกล่ะ ค่ะ ค่ะ น่ารำคาญ อะไรนะ ยายน้ำผึ้งโดนรถชนเหรอ อื้อหือ ไปเดินอีท่าไหน ซุ่มซ่ามเหลือเกินนะ แล้วนี่ ฉันจะมีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่า ก็น่าจะรู้นี่คุณหมอคะ ลูกสาวฉันเป็นยังไงบ้างคะ ตายหรือเปล่า
ใจเย็นๆนะครับคุณแม่ ลูกสาวคุณแม่ พ้นขีดอันตรายแล้วครับ พวกเราช่วยสุดความสามารถ ถ้ายังไง ไปดูลูกสาวคุณกันครับ ถึงลูกสาวคุณจะพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ว่า เธออาจจะพิการเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ
เดินไม่ได้ แกก็หาเงินไม่ได้นะสิ ไร้ประโยชน์จริงๆ แล้วนี่ค่ารักษาเท่าไหร่กันเนี่ย โฮ้ย ไม่น่าเลยจริงๆ ฉันไม่น่า เอาแกมาเลี้ยงเลยจริงๆ สวัสดีค่ะคุณพยาบาล ค่ารักษาห้อง 401 เท่าไหร่คะ
สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอเช็คยอดนิดนึงค่ะ ทั้งหมดก็ 895,600 บาทค่ะ
อะไรกัน ตั้งเป็นแสนเลยเหรอ คุณพยาบาล คิดใหม่สิ
คิดถูกแล้วค่ะ หลังจากวันนั้น แม่ของน้ำผึ้งก็ไม่ได้มาหาน้ำผึ้งอีกเลย ปล่อยให้เธอต้องอยู่ที่โรงพยาบาล คนเดียว น้ำผึ้งเฝ้าคิดถึงแม่และอยากออกจากโรงพยาบาลเร็วๆ แต่เธอจะรู้หรือไม่ว่า แม่ได้ทิ้งเธอไปแล้ว และอีกเหตุผลหนึ่งที่แม่ไม่ได้สนใจเธอเลย ก็เพราะว่า เธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่นั่นเอง เธอคือเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง จากสถานสงเคราะห์ตั้งแต่แบบเบาะ แม่จ๋า ตอนนี้แม่อยู่ไหนจ๊ะ กลับมารับน้ำผึ้งเร็วๆนะ น้ำผึ้งคิดถึงแม่